สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์นะคะอาจารย์ป๊อปนะคะจะมาบอกวิธีจัดการกับฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนในร่างกายของวัยรุ่นนะคะที่มันแบบพลุ่นพล่านนะคะ คือชีวิตมันแบบพลุ่นพล่านมันแบบ ใช่ไหมมันแบบมันต้องการที่จะระบายใช่ไหมคะวิธีอันดับแรกนะคะที่จะจัดการกับฮอร์โมนนะคะที่มันพลุ่นพล่านในวัยรุ่นนะคะก็คือการออกกำลังกายให้หนักหนักนะคะ การออกกำลังกายนะคะเตะฟุตบอลเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายวิ่งอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้แบบเราออกเหงื่อออกเยอะๆนะคะแล้วเราฮอร์โมนเราก็จะถูกขจัดไปนะคะ อ่ะเราก็จะไม่ได้หมกมุ่นทางด้านเซ็กเยอะนะคะมันจะทำให้ ไม่โตนะคะ แล้วก็ทำอะไรมันจะผิดพลาดนะคะ เพราะว่าเรายังเด็กอยู่นะคะ เราก็อาจจะคิดแบบมันยังไม่รอบคอบนะคะ คือการรอบคอบนะคะ คือเราจะไปทำใครเขาท้องนะคะทำให้ทำลายชีวิตอีกคนนึงนะคะ เราต้องคิดไตร่ตรองเยอะๆนะคะวัยรุ่นนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็แบบว่า คือการออกกำลังกายให้หนักนะคะ ตีแบดอะไรก็ได้ที่มันทำให้มันหนักอ่ะ มันก็จะ แล้วก็อย่าไปดูคลิปเยอะนะคะ อย่าไปดูคลิปเยอะ อย่าไปดูสื่อลามกเยอะนะคะ มันก็จะช่วยได้เยอะ เพราะว่าอาจารย์แม่ป๊อปนี่นะคะ อาจารย์แม่นี่นะคะ แม่ป๊อปนี่นะคะ คือแบบไม่ได้หมกมุ่นทางนั้นนะคะ คือแบบ คือไม่รับสื่อพวกลามกนะคะ แล้วเราก็จะไม่หมกมุ่นอยู่ทางนั้นใช่ไหมแล้วก็ ไปเต้นแอโรบิก เต้นแอโรบิกทุกเย็น ออกกำลังกายปั่นจักรยานอะไรก็ได้ แล้วมันสามารถขจัดออกได้ ถ้าเราไม่หมกมุ่นทางด้านนั้นเราก็จะไม่คิด คนที่มันไม่เคยนะคะ มันก็จะไม่หมกมุ่นไปทางด้านเซ็กอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นนะคะ คือเราก็ต้องทำตาม step นะคะ แบบว่าเรียนเรียนให้จบหางานทำแล้วถึงจะมีแฟนนะคะ เราจะทำชีวิตของเราแบบ คืออาจารย์ป๊อปนะคะจะทำแบบทุกอย่างมันจะเป็นตาม step เพราะว่าเราอยากมีแฟนตอนที่เราอายุเยอะๆเพราะว่าเราจะได้แบบคิด ว่าเราคิดว่าเราโต เราจะคิดอะไรได้ดีกว่าตอนที่เราเด็ก ตอนที่เราเด็กอาจจะคิดอะไรไม่ไตร่ตรองไม่ครบไม่ละเอียดรอบคอบนะนี่ขนาดที่ว่าเราอ่ะมีแฟนตอนโตแล้วทำแบบความคิดเราจะได้แบบ เยอะขึ้นเราจะได้ไตร่ตรองอะไรได้ดีขึ้น เรายังไปไม่รอดเลยนะชีวิตคู่เรายังพังเลยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะวัยรุ่นนะคะเราก็ต้องคิดอะไรให้รอบคอบนะเราอย่าไปทำร้ายชีวิตคนอื่นเขาอย่าไปทำผู้หญิงเขาท้อง มันไม่ดีนะคะมันบาปนะคะเขาก็เรียนไม่จบอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ถ้าถามอาจารย์แม่นะคะ อาจารย์แม่ไม่ชอบนะคะ one night stand นะคะแม่คิดว่าประเทศไทยเราก็ยังแบบว่าเป็นแบบเมืองพุทธนะคะเราก็ต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวนะคะไปวิ่งไล่จับผู้ชายยังก็ไม่ดีนะคะแล้วต้องมันไม่รู้ดิเขาบอกเด็กวัยรุ่นบอกว่าแกไม่วิ่งไปเดี๋ยวนี้ถ้าแม่วิ่งไปจับไล่จับผู้ชายก็ไม่มีผู้ชายมาจีบเฮ้ยมันรู้ไป คนเราหน้าตาดีขนาดนี้ไม่ได้ไม่มาจีบเราก็ไม่รู้ไปแล้วมานั่งแล้วสวยๆอะไร สำหรับอาจารย์แม่นะอาจารย์แม่คิดว่าผู้ชายค่อนข้างดื้อนะคะขณะตอนเรียนอยู่ด้วยกันนะคะอาจารย์สั่งอะไรก็ยังไม่ค่อยทำบอกให้ทำรายงานก็ไม่ค่อยส่งนะคะสำหรับเด็กผู้ชายไม่ค่อยส่ง รายงานนะคะ ก็เลยแบบ ก็น่าคิดว่าเขาดื้อรั้นนะคะอาจารย์แม่ก็เลยยังไม่ค่อยคิดอยากจะแบบชอบใครตอนที่เด็กๆนะคะเพราะว่าคิดว่าผู้ชายดื้อ พูดยากนะคะการที่ผู้หญิงนะต้องบอกให้ผู้ชายทำนู่นทำนี่นะคะเพราะว่าผู้ชายไม่ค่อยทำอะไร ชอบแบบว่า อยู่เฉยๆชอบเกาะก็ไม่ทำอะไร บอกให้ไปทำอะไรดีๆก็ไม่ทำชอบแบบสังสรรค์ชอบไปเที่ยวกับเพื่อนชอบกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยสูบบุหรี่อะไรดีๆที่เราบอกให้เขาทำเราไม่ได้ต้องการให้เขาทำตามคำสั่งเราเราแค่ชี้แนะว่าสิ่งนี้ดีเราก็อยากให้เขาเดินทางที่ถูกต้อง แต่ผู้ชายมันจะเดินไปอีกทางนึงที่มันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องอ่ะไม่ค่อยเอาอะไรอ่ะคือเหมือนแบบ เขาแบบคิดได้ช้ากว่าผู้หญิงผู้หญิงจะคิดได้เร็วกว่า ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดผู้หญิงจะตัดสินใจได้ดีกว่าแต่ผู้ชายแบบว่าเรื่อยๆไปตามเพื่อนตามฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ยอมทำอะไรสักทีที่มันถูกต้องอาจจะเดินไปอีกทางตลอดก็เราก็กลัวเขาแบบผู้หญิงเราก็แบบหวังดีกับเพื่อนเราเราไม่อยากให้เพื่อนเราหลงทาง แบบหลงทางผิดไปติดยาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเราก็ดึงกลับมา แล้วก็บอกให้เขาเออทำอันนี้สิอันนี้มันจะดีกว่าอะไรเงี้ยมันคือการเสนอไม่ใช่การชี้ทาง ไม่ใช่การสั่ง เข้าใจสมัยนะคะ